เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับ ในเวลานี้ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำที่พระเจ้าส่งผ่านทางอาจารย์รอยนะครับ พระเจ้าเสียสละเพื่อเรา ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับบทนี้ ความล้ำลึกที่ที่เข้าใจได้ เรามาอธิษฐานกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ผ่านมาจากอาจารย์รอย ถ้าเราขับผี ถ้าเราขับผีในนามของพระเยซู เราก็จะขับในนามของพระเยซู และผีตัวนั้นก็จะออกไปผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ ความรักแท้ต้องยอมทนทุกข์เพื่อผู้อื่น การแลกเปลี่ยนที่มาจากพระเจ้า ความรอดเรารอดโดยพระคุณของพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำ ขอพระองค์ทรงให้เราได้เข้าใจในบริบทนี้ที่พระองค์ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อเพื่อเพื่อช่วยพวกเรา เพื่อช่วยจิตวิญญาณของพวกเรา เพื่อช่วยให้เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ขอความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อพวกเราทุกๆคน และขอการความรักของพระเจ้าอยู่ในตัวเราเพื่อเราจะส่งให้กับให้กับผู้อื่น ในเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงบอกการใช้ชีวิตด้วยการขอบคุณพระเจ้า การใช้ชีวิตด้วยการสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ เรามาเริ่มในการอธิษฐานกันเลยนะครับ ในข้อแรกผมก็จะขออธิษฐานเพื่อผู้นำเจ็ดสิบนะครับ และผู้นำผู้นำของเรานะครับ ทุกๆคนสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูนี้เวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อผู้นำเจ็ดสิบขอความรักขอฤทธาที่มีจากพระเจ้าส่งตรงถึงเราทุกคน ขอความเข้าใจในถ้อยคำขอความเข้าใจในบทเรียน ขอความเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้า ที่ตกมาในชีวิตของเรา ขอความรัก ความสามัคคีในกลุ่มผู้นำเจ็ดสิบนี้ ที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และมีถ้อยคำที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันทุกวัน ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และลูกขออธิษฐานเพื่อทีมนมัสการ ในการที่จะมีอย่างน้อยสองชิ้นไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ และคีย์บอร์ดขอพระองค์ทรงส่งคนมา หรือพระองค์จะทรง สอนพวกเราในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดของเรา โดยที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นผู้นำทางในการนมัสการ ลูกขออธิษฐาน สำหรับ สื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์ในการถ่ายทำ อุปกรณ์ในการเก็บ ภาพอุปกรณ์ในการบันทึกเสียง ขอพระองค์ทรงอวยพรที่ อุปกรณ์ชิ้นนั้นๆจะเป็นชิ้นที่ดีที่สุด ในการในการบันทึกภาพในการบันทึกเสียง ในการบันทึก รูปต่างๆในการที่เราจะมาเผยแพร่ ถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางโซเชียลต่างๆผ่านทางช่องทาง ออนไลน์ต่างๆขอพระองค์ทรงอวยพรที่เราจะ ถ้าสิ่งใดในการ ในการทำงานของพระองค์ในการ ในการเผยแพร่ ถ้อยคำของพระองค์ผ่านทางโซเชียล สิ่งใดที่เรายังขาดอยู่ขอพระองค์ทรงอวยพรเข้ามา อย่างเต็มขนาดและเราจะใช้อุปกรณ์นั้นๆให้สม กับการที่พระองค์ทรงมอบให้กับพวกเรา ให้ เป็น โซนที่แยกไปเลยว่าอันนี้เป็นของ การนมัสการ การ การถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในทุกๆในทุกๆครั้ง ลูกอธิษฐานเพื่อ กลุ่ม ของพวกเราที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และ การที่เราจะพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง ขอถ้อยคำของพระเจ้าส่งตรงถึงพวกเขาในจิตใจจิตวิญญาณ เตือนสติเขาสิ่งใดที่เขาผิดสิ่งใดที่เขาพลาดขอพระองค์ทรงเตือนสติเขาและหนุนจิตชูใจเขาผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมนค่ะ
เมนครับ
น้องแป้ง น้องแป้งมีอะไรอธิษฐานเผื่อลูก
อธิษฐานเผื่อสามีหนุ่มที่ชื่อกี้ด้วยนะคะ อันนี้การวิโรจน์ประสิทธิ์ค่ะ อาเมน
เอาเขาเป็นอะไรสามีเป็นอะไรบอกด้วยลูก
สวัสดีค่ะ สามีสามีอ้วกเข้าโรงพยาบาลค่ะไม่รู้เป็นโรคอะไรค่ะ
สามีน้องแป้งเข้าโรงพยาบาลเมื่อเช้านะคะ ยังไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรซิกกี้นะคะอธิษฐานเผื่อด้วยอธิษฐานเผื่อนะคะเพราะคนเจ็บป่วย สาธุการพระเจ้าพระบิดา เมื่อพระองค์เป็นพระเจ้าที่ พระองค์ทรง ให้ ชนชาติอิสราเอลพระองค์จะข้าพเจ้า ดูที่ไม้เท้า ดูงูแมวเสา แต่วันนี้เราดูไม้กางเขนของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพระองค์ทรงรับไว้แล้วที่ไม้กางเขนคิดถึงกี้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่อยู่โรงพยาบาลเวลานี้พระเจ้าค่ะมีอาการ หมดแรงพระเจ้าค่ะอาเจียนเราไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใดแต่เราจะอธิษฐานด้วยความเชื่อด้วยกันกับน้องแป้งและเราทุกคนที่นี่พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าว่าพระเจ้าจะสัมผัสแต่ต้องรักษาโดยฤทธิ์อำนาจแห่งการรักษาขององค์ผู้เป็นเจ้าเราเชื่อเราจะอธิษฐานเผื่อพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพี่น้องของเราทุกคนเวลานี้ไม่ว่าใครจะเจ็บป่วยด้วยโรคสิ่งใดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าขอการรักษาที่มาจากพระองค์เช่นเดียวกันเราเชื่อในพระสัญญาแห่งการ พระองค์เจ้าข้าพระเจ้ายกออกพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าแล้วสร้างขึ้นใหม่ทุกเซลล์กระดูกเส้นเอ็นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าอวัยวะภายในพระองค์เป็นผู้สร้างพระองค์เป็นผู้ซ่อมและรู้จักร่างกายอวัยวะทุกส่วนของมนุษย์ดีลูกขอพระเจ้าข้าพเจ้าอธิษฐานและมอบเราทุกคนและการรักษาที่มาถึงผู้ เจ็บป่วยและพี่น้องที่เจ็บป่วยไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าโดยบาดแผลนะครับของพระองค์ เราขอเคลมพระสัญญา ว่าพวกเราจะได้รับการรักษาและขอเป่าประกาศในนามพระเยซูคริสต์ ครับว่าเราทุกคนได้หายแล้ว เพราะว่าพระเยซูคริสต์ไม่มีบาดแผลใดที่ลึกเกินกว่าพระคุณของพระเยซูจะรักษาได้ เชื่อและรับไว้แล้วยึดเอาให้ได้นะครับ เราต้องมั่นใจนะครับใน พระคุณของพระเจ้านะครับ เมื่อวานนะครับก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์นะครับอยากจะอธิษฐานนะครับหัวข้อนี้ด้วยกันนะครับเพื่อ ความสัมพันธ์นะครับที่ดีนะครับกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับด้วยความตั้งใจนะครับด้วยหัวใจที่เปิดออกนะครับแล้ว พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงนะครับการทรงนำของพระวิญญาณในเรานะ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่ได้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้กับพวกข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อเป็นผู้ช่วย ผู้ปลอบประโลมและเป็นผู้นำทางชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบหัวใจของตัวเอง เปิดใจ และต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าสู่ทุกพื้นที่ในชีวิต โปรดชำระความคิด และจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายให้บริสุทธิ์และทำให้จิตวิญญาณของข้าพระองค์นั้นอ่อนไหวและไวต่อเสียงของพระองค์ ที่เราจะได้ยินเสียง ของพระองค์นั้นสอนเราเตือนเราบอกเรานำเรา หรือ คำสั่ง นะมีบัญชามาถึงเรา ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นที่พระองค์ที่เราได้ยินเสียงพระองค์แล้วพระองค์นำเรา โอ้พระเจ้า ข้าแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าข้าโปรดนำข้าพระองค์ทั้งหลายให้เดินในน้ำพระทัยของพระองค์ ให้ความเข้าใจในพระคำของพระองค์นั้นเต็มเปี่ยมเต็มล้นอยู่ในชีวิตของพวกข้าทั้งพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้พระองค์เจ้าข้าและประทานฤทธิเดชในการดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์โปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้รักพระองค์มากกว่าเดิมทุกวันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันพระองค์เจ้าข้าให้หัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายสอดคล้องกับหัวใจของพระองค์ และให้ชีวิตของข้าพระองค์นั้นเป็นพยานแห่งพระสิริของพระเจ้า ตั้งแต่วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ ข้าพเจ้าอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนค่ะ
เมน
อาเมนค่ะ
เรามาอธิษฐานกันนะครับ เราจะอธิษฐานเผื่อ ความสัตย์ซื่อนะครับ ในการ ถวายนะครับ แล้วก็ความสัตย์ซื่อในการ ในการรับใช้นะครับ รวมไปถึงกลุ่มอนุชนนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูในลูกขอ อธิษฐานเผื่อพวกเราทุกคนในคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน และร่มฤทธานุภาพป่าเด็ง ในเวลานี้ที่เรา อาจจะอยู่กันคนละที่ เราจะอยู่อาจจะอยู่กันคนละ ตำแหน่ง แต่พระองค์ก็ทรง ให้ ตำแหน่งเดียวกัน คือลูกของพระเจ้า ในเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อพวกเราทุกคนที่จะมีใจ มีใจที่จะ ตั้งใจที่จะอธิษฐานตั้งใจที่จะถวายสิบลด เป็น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 ประจำ เป็นอัตลักษณ์ของเราเองที่เราจะ มีความสัตย์ซื่อในการถวายสิบลด และมีความสัตย์ซื่อในการถวายพิเศษต่างๆ ขอการหนุนใจที่มาจากพระเจ้าที่พระองค์ทรง หนุนใจเราในการที่เราจะกล้าที่จะให้กับพระเจ้าก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวง ให้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นโลกหน้าที่เราจะขึ้นไปอยู่กับพระเจ้า พระองค์ก็ทรงบอกแล้วว่า ในพื้นแม้กระทั่งพื้นดินในสวรรค์ก็เป็นทองคำเช่นเดียวกัน ตัวเราก็คือตัวทองตัวเราก็คือทองคำ ที่พระองค์ทรงสร้าง ให้เรา เกิดขึ้นมาเพื่อจะนมัสการพระองค์ อธิษฐานกับพระองค์และ เป่าประกาศในนามของพระองค์ ลูกอธิษฐานในเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเพื่อ พี่น้อง ในความสัตย์ซื่อในความรักซึ่งกันและกัน และลูกขออธิษฐานเป็นพิเศษ ในกลุ่มอนุชน ที่ตอนนี้ มีความ มีความ แตกแยกกันอยู่ ในคนละจุดคนละที่หรือคนละความคิด ขอพระองค์ทรง ปลอบประโลมและนำเขากลับมาหาพระองค์ และสั่งสอนเขา หนุนจิตชูใจเขา ให้กำลังใหม่กับพระองค์ ให้กำลังใหม่กับเขา โดย พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และลูกขออธิษฐานเพื่อที่จะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขนาบตัวทำลาย ที่มาทำทำการงานของมารที่มาทำให้เรา มีความแตกแยกไม่ว่าจะเป็นด้วยความคิดก็ดี ด้วยคำพูดก็ดี หรือด้วยภายในของเขาก็ดี ขอพระองค์ทรงหักแอกนี้ออกไปจากคริสตจักรทั้งสองที่ก็คือร่มฤทธานุภาพหัวหินและร่มฤทธานุภาพป่าเด็ง ออกไปในนามพระเยซู ตัวขัดขวางการนำพระพรของพระเจ้าจงออกไปในนามพระเยซู และขอขับไล่ผีมารซาตานที่อยู่ในคริสตจักรของเราทั้งสองที่ ที่มาทำให้เป็นความแตกแยกที่มาทำให้เรา ในบางคนสับสนวุ่นวายไปหมด ในนามพระเยซูขอ สั่งในนามพระเยซูจงออกไปในนามพระเยซูลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมนครับ
อาเมนค่ะ
ในเวลานี้นะครับผมขออธิษฐานเผื่อผู้นำเจ็ดสิบนะครับ และเก้าอี้ที่ว่างอยู่นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและลูกขออธิษฐานเผื่อผู้นำเจ็ดสิบ และผู้นำที่ อ่าพวกเรานะครับผู้นำทั้ง หก ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและฤทธิเดชที่มาจากพระองค์ที่เราจะขยับไปทางซ้าย ก็มีพระพร ขยับไปทางขวาก็มีพระพรเดินไปข้างหน้าก็มีพระพร หันมาข้างหลังก็มีพรตามหลังเราอีกในนามพระเยซูขอทุกทางทุกสิ่งที่เราทำกันอยู่นี้เป็นพระพรแก่ผู้อื่นและเป็นพระพรแก่คริสตจักรของเราเป็นพระพรแก่พระเจ้า ในนามพระเยซูที่เราจะ นำคน ดังหาปลาในนามพระเยซูและเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อผู้นำเจ็ดสิบ ที่ที่พระองค์จะทรงส่งมาในคริสตจักรของเราทั้งสองที่ขอการทรงนำและการสำแดงที่มาจากพระเจ้าลูกอยากเห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระองค์ และลูกขออธิษฐานที่ที่พวกเราจะมี ความ ตั้งใจ และการที่เราจะไปนำคนเข้ามาหาพระเจ้า อย่างน้อย เดือนละหนึ่ง เดือนละหนึ่ง ในแต่ละคน เจ็ดสิบไม่ไกลตัวครับในนามพระเยซูลูกขออธิษฐานและที่ที่พระองค์จะทรงนำพาคนเข้ามา และการที่เราจะไปแนะนำคนชวนคนผนวกคนที่จะมีกำลังในการที่เราจะทำงานของพระองค์ด้วยด้วยอธิษฐานและขอบคุณพระองค์และขออธิษฐานเพื่อผู้นำเจ็ดสิบที่จะมีถ้อยคำ ในการที่เราจะหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันและขอความรัก ความ ความรักความสามัคคีอยู่ในกลุ่มนี้ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ในเวลานี้นะครับผมขออธิษฐานเพื่อ อ่าพันธกิจนะครับของของของคริสตจักรของเราทั้งสองที่นะครับคือพันธกิจ อ่าคริสตจักรเด็กนะครับที่เรากำลังกำลัง สร้างขึ้นนะครับสาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูในเวลานี้ลูกขออธิษฐานเพื่อ การทรงนำของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้พวกเรา ทำคริสตจักรเด็ก ขอพระองค์ขอพระองค์ทรงอวยพรคริสตจักรของเราในการที่เราจะมีอุปกรณ์ต่างๆที่จะไม่สิ่งขาดสิ่งดีใดๆเลยในนามพระเยซูไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ เครื่อง ไฟ แอร์ พัดลม อุปกรณ์การสอน กระดานหรือ ที่กั้นการตกบันไดนะครับขอพระองค์ทรง อยู่กับพวกเราและขอพระองค์ทรงอวยพร และที่สำคัญขอพระองค์ทรงส่งคน นำคนของเราในการที่เราจะเป็นเป็นครูอนุชนนะครับในการในความรู้ ในความรู้ในความรักที่มีต่อพระเจ้าในความรู้ในความรักที่มีต่อเด็ก ขอพระองค์ทรง นำคนนั้นเข้ามาในคริสตจักรของเราที่จะ สั่งสอน ได้ทั้งสองภาษาไม่ว่าจะเป็น ปากากายอหรือจะเป็นภาษาไทย ก็ดีหรือภาษาอังกฤษได้ยิ่งดีในนามพระเยซูลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ใน ภารกิจของพระองค์ในพันธกิจของพระองค์ในการ ทำคริสตจักรเด็ก และเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเผื่อ ผู้นำของเราทั้งสามคน ทั้งสี่คนในนามพระเยซู ที่จะมีอาจารย์รอย แม่แดง อาจารย์อีมูนดานนอในในการที่จะ นำทีม ลุดหน้าไปในการที่จะเป็นโล่กำบังให้กับพี่น้องทุกๆคน ที่จะ ทั้งทั้งหมดนี้จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและ จะ เห็นถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ ที่จะมานำมาเสนอให้กับพี่น้องทุกๆคนและหนุนใจพี่น้องได้ เป็นในทางทิศทางเดียวกันลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอเสริมกำลังผู้นำของเราด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมนครับ
อาเมนค่ะ
ให้เราอธิษฐานนะครับเผื่อ พวกเราทุกคนนะครับแล้วก็สมาชิกนะครับที่ จะประกาศตัวเองนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจะยอมพาตัวเองเข้า สู่กระบวนการนะครับในได้เอ่อเขาเรียกว่ายินดีนะครับแล้วก็ยินยอมแล้วก็เต็มใจนะครับที่ แล้วก็ถ่อมใจด้วยนะแล้วก็ฉลาดด้วย ที่จะรับการสร้าง รับการฝึกฝนฝึกวินัยฝ่ายวิญญาณนะครับแล้วก็ได้รู้อะไรอีกมากมายนะครับ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ เราทุกคนนะครับถ้าอยากจะเติบโตอยากจะเกิดผลก็ต้องเรียนรู้นะครับเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยความรู้นะครับหรือวินัยมันคงไม่หล่นใส่หัวเราแน่ๆนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องเราทุกคนนะครับซึ่งรวมถึงตัวเราด้วยนะครับที่เราจะมีความเป็นแบบอย่างนะครับเราจะเอาจริงนะครับแล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยเรานะครับช่วยเราในเรื่องแบบนี้ซึ่งพระองค์ช่วยแน่นอนนะครับ ให้เรา พึ่งพาพระองค์นะครับแล้วก็ตั้งใจ แล้วก็ข้อสำคัญคือเมื่อวานเราได้รับบทเรียนนะครับในการ after the word นะครับ after พระคำ นะครับของพระเจ้าก็ให้ทำสิ่งนี้กันอย่างจริงจังอย่างล้นหลามอย่างทั่วถึงนะครับเพื่อที่ มันเหมือนกับว่าเราเป็นชนกลุ่มแรกที่เราลุกขึ้นนะครับแล้วเราก็เอาจริงนะครับแล้วเดี๋ยว เอ่อเมื่อ คนอื่นๆนะครับได้เห็นเขาก็จะตามเรามาครับพอเขาเห็น ตัวอย่างเห็นแบบอย่างนะครับเห็นความชัดเจน ให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วยกันนะครับที่เรา เอ่ออยากเห็นภาพนะครับทั้งคริสตจักร ก็คือหมายความว่าทุกคนที่ได้ชื่อว่าเป็นสมาชิกของคริสตจักรเรานะครับ ได้ เอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็ลุกขึ้น ที่จะเปลี่ยนแปลงปฏิวัติตัวเองนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ปฏิวัติตัวเองให้สำเร็จนะถ้าการปฏิวัติถ้าไม่สำเร็จก็คือเป็นกบฏ <laughs> ปฏิวัติตัวเองให้สำเร็จนะครับเราจะได้เป็นผู้ชนะนะ ฮาเลลูยาพระเจ้าเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนรวมตัวข้าพเจ้าเองและครอบครัวและทุกคนที่อยู่รอบตัวข้าพเจ้า ที่แต่ละคนนั้นจะเอาจริงเอาจังมีความถ่อมใจ ยินดีและเต็มใจและเข้าใจพระเจ้าค่ะที่จะพาตัวเองเข้ามาฝึกฝนวินัยฝ่ายวิญญาณ ที่แน่นอนมันจะต้องมีคำว่าฝึกฝนมีคำว่าวินัยมันจะต้องเริ่มต้นด้วยการอึดอัดมันจะต้องเริ่มต้นด้วยการเหยียดออกมันจะต้องจ่ายราคามันจะต้อง เอ่อมากกว่าเดิมมันจะต้องไม่ใช่สบายๆแน่นอนพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระองค์ช่วยเหลือเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะมีหัวใจแล้วเราจะเอาจริง เพราะเราอยากเกิดผลเราอยากเติบโตไปสู่ความไพบูลย์ของพระองค์ เราอยากจะไปถึงจุดที่พระองค์นั้นทรง สร้างเรากำหนดเรา ก่อนที่เราจะ มากำเนิดเป็นมนุษย์ในท้องมารดาของเราพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์เมตตาเราเขย่าเราให้เราตื่นขึ้น เจิมเราแตะต้องเราพระองค์เจ้าค่ะเสริมกำลังเรา เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของพวกเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะลุกขึ้นมาแล้วเอาจริงเพราะว่าบัดนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเราอย่างเดียวแล้วเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของภาพรวมของคริสตจักรเป็นภาพรวม ของประชาชาติอื่นๆอีกมากมายถ้าวันนี้คริสตจักรเรา ยังคงปวกเปียกยังคงอ่อนแอเราคงจะไปนำใครเขาไม่ได้เราคงจะไปช่วยเหลือใครก็ไม่ได้นอก แม้กระทั่งช่วยเหลือตัวเราเองเราก็ยังช่วยไม่ได้เลยพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ขอพระเจ้าได้โปรดที่จะเคลื่อนไหวและทำกิจใน พี่น้องของเราทุกคนในพระกายแห่งนี้พระองค์เจ้าค่ะที่เราแต่ละคนนั้นจะลุกขึ้นเราจะเอาจริงเอาจัง หิวกระหาย หาความสัมพันธ์หิวกระหายหาพระคำหาความจริงหา การเกิดผลและการเติบโตพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์เราจะได้ยินเสียงพระองค์กันทุกอวัยวะทุกส่วนทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่แต่ละคนนั้นจะเคลื่อนโดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงนำเรา เกียรติทั้งสิ้นเราขอมอบและถวายแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวและทำการด้วย เราลูกเชื่อเหลือเกินว่า คำอธิษฐานแบบนี้ถูก ต้องตามน้ำพระทัยและตามพระประสงค์และตามหัวใจของพระองค์อย่างแน่นอนขอพระองค์ทรงตอบเราอย่าง โดยเร็วเราเฝ้าจับตารอแล้วเราจะร่วมกันเฉลิมฉลองและถวายเกียรติแด่พระองค์ผ่านคริสตจักรแห่งนี้ด้วยกันเราอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมน
อ่ะตะโกนลูก อ่ะขอตอนค่ำเราจะพบกันนะคะ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าในหัวใจของเรา เราไม่มีสิ่งใด ที่ จะกล่าวไปดีกว่า สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาแก่เราคุณข้าพเจ้าเสมอมา แล้วก็เสมอไปด้วย ในบ่ายวันนี้ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปทำภารกิจธุรกิจ ต่างๆ ขอพระองค์ทรงโปรดพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่จะให้เรานั้นมีหัวใจที่มั่นคงและหนักแน่น มีรากพระเจ้าพระเจ้าแห่งความเชื่อ รากแห่งพระคุณความรักและวางใจพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเราด้วย แล้วเราจะพบกันอีกในเวลาที่ดีที่สุดพระองค์เจ้าข้าพเจ้า จึงมอบคำอธิษฐานและเรื่องราวทั้งหมดนั้นไว้กับพระองค์และชีวิตของเราทุกคนและลมหายใจของเราที่นี่และพี่น้องของเราที่เราระลึกถึงเขาด้วยเช่นเดียวกัน อธิษฐานทูลขอร่วมกันและมอบกันและกันไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม
อาเมน
นขอพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้า ครับพบกัน ครับ
อาเมนค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าพรค่ะ